ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Chaya มาดามเปิ่นเวิ่นค่ะ Chaya กลับมาพร้อมกับความสวยงามรอบๆบ้านนะคะ กลับมาพร้อมกับฤดูใบไม้ผลิค่ะ วันนี้ Chaya นำความสวยงามของดอกแมกโนเลียมาแบ่งปันค่ะ แล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติรอบๆบ้านเนาะ แมกโนเลียก็จะมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ เขาจะเป็นดอกไม้ที่ชอบอากาศเย็น จะมีแมกโนเลีย มีไฮอาซิน แล้วก็จะมีอะไรนะทิวลิปนะคะ ที่พอ Chaya กลับมานะก็เห็นรอบๆบ้านเขาเริ่มผลิบาน เริ่มตั้งช่อค่ะ ช่วงที่หายไปก็จะเป็นช่วงที่ Chaya กลับบ้านที่เมืองไทยนะคะ เป็นการกลับบ้านในในรอบเกือบสามปีเนาะ เพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงพักโคค่ะ คือไม่ไม่ได้กลับ แต่ตอนนี้ก็กลับมา นำความสวยงามมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ แต่ก็คงจะเป็นวิดีโอสั้นๆ ก็จะเป็นมาบ้าน Chaya ก็จะเป็นพวกดอกไม้ เล่าเรื่องราวดอกไม้ต่างๆค่ะ แต่ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนำมาแบ่งปัน อาจจะเป็นนานๆทีลงแบบว่าเออทักทายเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ